เอโกวะมัจโจอัจเจนติเอโกวะชยเตกุเล เมื่อเขามาเขาก็มาคนเดียวพ่อแม่ไม่ได้เชิญไม่ได้เอื้อน มาเด้อลูกเอ้ยมาเกิดในท้องแม่เด้อมาเกิดเป็นลูกของพ่อเด้อเราก็ไม่ได้ว่า เมื่อเวลาเขาจะไปเขาก็ไม่ได้บอกร่ำอำลา เขาก็ไปเองพระพุทธเจ้าของเราท่านกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายมาพบกันในโลกนี้ เพียงชั่วครู่ชั่วยามก็จะเป็นไปตามเส้นทางแห่งกรรมของไข่ของมัน เขาก็ไปตามทางของเขา ท่านจึงบอกว่าในโลกนี้ก็มาผูกพันกันเพียงชั่วคราวพบกันเพื่อจะจากกันอยู่ด้วยกันเพื่อจะจากกัน อยู่ในท้องของเราก็คลอดออกมาไม่ได้อยู่ไปตลอดแล้วก็ต้องพัดพากไป